สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ก็มาต้อนรับกับดอกไม้สวยๆอีกนะครับนะไอ้ต้นแดงกระดมทรัพย์นี่มีคนจองแล้วนะครับ นะฮะมีแต่ต้นเล็กเนี่ยครับที่ยังไม่มีคนจองนะครับ ชมพูทรัพย์เจริญก็มีคนจองแล้วนะครับ อันนี้ชมพูทรัพย์เจริญนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ เนี่ย นะครับชมพูทรัพย์เจริญเนี่ยนะครับ มีชั้นอยู่ประมาณห้าชั้นนะครับ สี่ถึงห้า ชั้นนะครับ สี่ถึงห้า ชั้นดอก นะครับ ใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชั้นอ่ะห้าชั้นนะครับห้าชั้นดอกนะครับ มีกลีบดอกห้าชั้นดอกนะครับเอ้ยมีกลีบห้าชั้นนะครับ ส่วนกลีบมีกี่กลีบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากลีบนะครับ ก็เหมือนแดงอุดมทรัพย์ครับแดงอุดมทรัพย์ก็มีห้ากลีบนะครับห้ากลีบแต่ชั้นเดียวนะครับผม นะแดงอุดมทรัพย์นี่ต้นใหญ่นี่ก็มีคนจองแล้วนะครับฮะ มีคนจองแล้วนะครับ <laughs> เดินดูดอกนะครับ ไอ้ดอกเนี่ยคนก็ถามมาเยอะนะครับ ถามมาเยอะผมก็ยังไม่ได้นั่งนะครับเนี่ยต้นเนี้ยนะครับ สวยอยู่นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้นั่งนะครับเนี่ย นะ คือ ยังไม่มีเวลาขยายนะครับ ไม่ใช่มันต้นตอมันก็หายากด้วยนะครับ อยากจะนั่งต้นตอใหญ่ๆนะครับ เนี่ยไอเนี้ยเป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะครับ เนี่ยดูนะอืม ดูนะฮะ เวลามันออกดอกนี่ก็สวยนะครับ อืม ครับสวยไอ้ต้นขาวนี่ ดอกสีขาวเนี่ย เออเมื่อวานส่งไปเขาบอกว่ามันเป็นขาวอะไรครับเนี่ยเขาบอกว่า <laughs> ผมบอกว่าขาวศิวานนท์นะครับ มีลูกค้าบอกว่า เอ๊ะ ขาวศิวานนท์ทำไมกลีบมันบางบอกงี้ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรขาวศิวานนท์ อะไรขาวหิมะนะครับ เนี่ยมันขาวอย่างเงี้ยนะครับ อืมนะครับเหลือเหลืออีกต้นหนึ่งนะครับ ใครต้องการก็บอกนะครับ นะฮะ แล้วก็พาจะจะพามาดูต้นอีกต้นหนึ่ง อันเนี้ยต้นเนี้ย ผมได้จำหน่ายไปหนึ่งต้นนะครับ อันนี้ผมเก็บไว้นะครับ เก็บไว้นี่คือ เป็นต้นพันธุ์นะครับ เก็บไว้เป็นต้นพันธุ์ จะเลี้ยงให้กิ่งมันยาวก่อนนะครับ อันนี้ก็คือพรสเมรีนะครับ ก็มีคนถามหาเยอะเหมือนกันนะครับพรสเมรีนะครับ อืมส่วนต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็มีคนถามหาเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้นะครับ เนี่ย ตอนนั้นช่วงนั้นผมเอามาจำหน่ายเยอะนะครับ กิ่งเออเวลาเวลาจำหน่ายก็จำหน่ายเยอะนะครับไอ้เนี่ย ก็ผมว่าดอกมันสวยนะครับ แต่ก็ จำหน่ายหมดไปแล้วนะครับไอ้ชุดนั้นนะครับนะเวลามาออกมาจำหน่ายก็เยอะ มาดูไอ้ต้นนี้กินรีนะครับ อืม โอ้โห เวลาออกดอกมาเนี่ยครับใครได้ไปบ้างนะครับไอ้ต้นเนี้ย ที่ผมจำหน่ายไปนะครับ ใครได้ไปเนี่ยก็ตัดแต่งเด้อนะครับ เวลามันออกดอกมาเป็นพุ่มอย่างเงี้ย สวยมากนะครับกินรีนะครับ โอ้ยนะครับใจละลายนะครับ <laughs> นะครับกินนารีไม่ได้ขายนะครับต้นพันธุ์นะครับอืมมีบางคนถามว่าเก็บเยอะ <laughs> เก็บเยอะ เออว่าผมเก็บเยอะเออเก็บเยอะเกินไปว่างี้ ก็เรียกเขาเรียกว่าอะไรนะครับความความชอบนะครับ อืม นะฮะความชอบนะครับเออถ้าเราไม่เก็บไว้มันก็ยังไงอ่ะ ไม่เก็บไว้มันก็ไม่มีอะไรที่จะ ที่จะโชว์นะครับนะฮะไม่มีอะไรที่จะโชว์ไม่มีไปคุยกับชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ฮะการทำอะไรที่มีความสุขเนี่ยมันมันมันเป็นอะไรที่แบบ เออก็มีความสุขนะครับ นะเออนะถ้าทำไม่มีความสุขไม่รู้จะทำทำไม <laughs> นะครับเอาดูดอกนี้นี่ดอกนี้นะครับไอ้กลีบพับเนี่ย เออเนี่ย เนี่ยเห็นไหมกลีบมันจะพับเข้านะครับ อืม เนี่ยตัวนี้นะครับ เวลาตอนไม่มีดอกก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็นดอกยังไงนะครับแต่พอมันออกดอกแล้วก็เนี่ยเอออาถึงจะรู้ ว่ามันเป็นดอกนี้นะครับอืม มันก็ปนกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ขายนะครับพวกนี้โซนเนี้ย นะครับ เก็บไปดูตัวเองบ้างนะครับ ก็เลี้ยงไปปล่อยบ้างบางครั้งมันก็มีรากเสียรากอะไรบ้างนะครับเออนะครับที่บางครั้งไม่ได้ส่งนะครับ แล้วอะไรกันนี่เหลืองเสียงเทียนนะครับ คนก็ถามหาเยอะนะครับ นะฮะตอนเอามาก็มาเยอะนะครับเอามาเยอะ เหลืองเสียงเทียนนะครับ อืมตอนหมดก็หมดเยอะ <laughs> หมดไปแล้วนะครับนี่เหลืองเสียงเทียนนะครับเป็นพุ่มเป็นพวงอย่างนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ เมื่อวานก็จำหน่ายต้นสีขาวจำหน่ายไปหมดแล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับผู้มีอุปการะคุณนะครับที่ให้ความอุปการะคุณทุกคนเลยนะครับนะครับ อืมแล้วก็นี่ทรงแบบเนี้ย เออบางคนเห็นแกบแกบที่ผมมามาเนี่ยมันเป็นคายข้าวนะครับไอ้แกบเนี่ยมันจะมีพวก วิตามินมีอะไรนะครับผมก็เอามาโรยๆบน บนบนกระถางนะครับมันมีวิตามิน มันมีรำผสมด้วยนะครับไอ้แกบตัวเนี้ยนะครับไม่ใช่ว่าแกบเป็นแกบแบบดิบๆแบบที่เขาสีลงข้าวนะมันเป็น โรงสีเล็กนะครับมันจะมีรำผสมด้วยนะครับ อืม อันนี้ก็ดอกหางเขาเรียกว่าอะไรนะ ลายหางประกัดนะครับผมก็เสียบไว้อย่างเงี้ยนะครับ เสียบไว้อันนี้ก็เสียบอันนี้ก็เสียบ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 อันนี้น่าจะเป็นดอกหอมนะครับ นี่ดอกหอมอันนี้น่าจะเป็นหางปลากิ่งนี้อันนี้น่าจะเป็นยอดนี้น่าจะเป็นเอ่อ ผมจำไม่ได้ละ จำไม่ได้ละตัวเนี้ยนะครับแต่ว่ารู้แต่ว่าดอกสวยนะครับเอาไปเสียบไว้ ก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับก็คือ อ่ะเป็นไม้นอนนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะไม้นอนไม้มันจะล้มนะครับมีกิ่งมีก้านมีอะไรออกมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีตอนนั้นก็มีเพื่อนๆสมาชิกนะครับก็ถามกันมาไอ้ต้นนี้หายไปไหนนะครับต้นนี้บางครั้ง มาพื้นที่ผมมาเต็มผมไปเก็บ ไปนั่งไว้ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้นะครับเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับก็ออกดอกแล้วนะครับนั่งแท่นไว้ นะ อันนี้ก็เป็นสไตล์ไม้นอนนะครับไม้ล้ม อืมจะล้มแล้วมันพยุงตัวขึ้นมานะครับเอาวันนี้นะครับประเด็นจริงๆนะก็คือจะมา มาปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นชวนชมนี่แหละครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ ปลูกชวนชมนะครับไอ้ปุ๋ยที่ผม ที่ผมแถมให้ไปนะครับที่ผมแถมไปนะครับแถมให้ไปที่ผมแถมไปนะครับอืม สิบหก สิบหก แบบนี้นะครับมันติเทคนะครับที่ผมแถมไปทุกคนนะครับบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็เม็ดสีฟ้านะเป็นแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับอันนั้นเป็นปุ๋ยเคมีนะครับอันนี้จะเป็นระบบกระบวนการการผลิตจะคนละอย่างกันนะครับอันนี้ก็เคมีเหมือนกันนะครับ แต่เคมีคนละอย่างอันนี้จะเป็นละลายช้าอีกไอตัวหนึ่งแปดยี่สี่ยี่สี่นะจะเป็นละลายเร็วนะครับ อ่าเม็ดสีเขียวเม็ดสีเขียวนะครับสีเขียวสีเหลือง สีฟ้าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับไอ้ไอ้ไอ้นั่นนะครับแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับ ไอตัวนั้นนะครับฟังให้ดีนะครับไอตัวนั้นนะครับอย่าใช้รองก้นหลุมนะครับแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับอย่าใช้รองก้นหลุมนะครับเพราะว่ามันจะเข้มนะครับมันจะเข้มมันจะมีความเข้มข้นเกินนะครับ ให้ใช้เวลาไม้ยืนต้นได้แล้วนะครับไม้ยืนต้นได้แล้วประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์นะครับไม้เริ่ม ยืนต้นได้แล้วเริ่มผลิใบใหม่เริ่มแตกยอดใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ นะฮะรากเขาเริ่มกินอาหารได้แล้วนะครับก็เริ่มใส่ได้นะครับเริ่มใส่ได้หนึ่งกระถางกระถางแปดนิ้วเนี่ยประมาณสัก หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ห่างกันสักสิบวันหรือสิบห้าวันก็ยังได้นะครับ นะฮะก็ใส่ไปนะครับไอ้ปุ๋ยตัวนั้นเร่งดอกไหมนะครับมันก็มีส่วนในการเร่งดอกนะครับนะฮะก็ทำให้โขดใหญ่ด้วยนะครับไอ้ปุ๋ยตัวนั้นนะ ไอ้ส่วนในตัวเนี้ย ไอ้สิบหก สิบหกเนี่ย อันนี้ของผมมันติเทคนะครับไม่ใช่ออสโมโคสนะครับ เป็นปุ๋ยมันติเทคนะครับ อ่าเป็นขบวนการ อะไรอ่ะ อีกแบบหนึ่งนะครับที่ทำให้ปุ๋ยเนี่ยมันละลายช้านะครับ นะฮะมันละลายช้าแล้วพืชก็ได้กินต่อเนื่องนะครับสามารถใส่รองก้นหลุมได้นะครับสามารถใส่ใกล้ชิด กับต้น ต้นชวนชมเราได้นะครับมันจะไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่า ไอ้ปุ๋ยตัวเนี้ย มันจะไม่ได้ออกมาทันทีทันใดนะครับมันจะค่อยๆละลายออกมาให้รากพืชเราได้กินนะครับมันจะมีขบวนการของมันนะครับ นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็นขบวนการออสโมซิสนะครับนะฮะ ที่พืชได้ ที่มันที่มันละลายออกมานะครับเออเอาเอาง่ายนะครับแบบนั้นแหละนะ <laughs> ภาษาทางการผมก็ไม่ค่อยเอ่อจะเก่งอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับ เออเอาเรียบร้อยนะครับส่วนดินปลูกนะครับ คนก็ถามมาเยอะนะ ถามมาเยอะเหมือนกันผมก็ใช้กาบมะพร้าวสับแล้วก็ใบก้ามปูผม นะครับแล้วก็ มีดินเก่าด้วยนะครับ บางคนบอกว่าถ้าไม่มีก้ามปูนะครับไม่มีใบไม่มีใบก้ามปูทำยังไงก็กาบมะพร้าวสับครับ ไม่มีกาบมะพร้าวสับทำยังไงอ่ะ เออถ้าไม่มีก็ไปซื้อดินถุงมานะครับดินถุงมาแต่ขอให้มันร่วนซุยโปร่งนะครับโปร่งแบบ แบบระบายน้ำได้ดีหน่อยนะครับ นะดินแน่นปลูกได้ไหม ดินหน้าบ้านปลูกได้ไหมปลูกได้ครับ ปลูกได้แต่ มันจะ ยังไงอ่ะ มันจะแน่นนะครับอ่าดินดินที่เราตักขึ้นมาจากหน้าบ้านหรือว่าตักขึ้นมาจากกระทุ่งนาอย่างเงี้ยนะครับปลูกได้ไหมมาปลูกได้นะครับมาใส่กระถางนะครับแต่มันจะแน่นนะครับ มันจะแน่น แล้วชวนชมมันไม่ค่อยชอบแบบนั้นนะครับนะฮะมันชอบดิน โปร่งๆระบายน้ำได้ดีนะครับเนาะ ครับถ้าปลูกดินแน่นๆเกินไปมันจะเน่านะครับนะนะฮะเป็นอย่างนั้น ส่วน การหมักใบก้ามปูนะครับอ่ะอันนี้ก็แนะนำเนาะครูสวัสดิ์พาทำนะครับทำไปเรื่อยนะครับเห็นท่านสอนคลิปละเอียดดีนะครับเกี่ยวกับการหมักใบก้ามปูนะครับเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับคลิปต่อเนื่องที่หมักใบก้ามปูนะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนนะฮะหมักใส่ หมักใส่เอ่อเรียกปูนท่อปูนซีเมนต์นะครับอ่านะฮะวงปูนซีเมนต์นะวงบ่อปูนซีเมนต์นะครับหมักหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนนะครับท่านก็หมักอย่างนั้นนะครับแล้วจนเห็นผลว่ามันยุ่ยนะครับเออใช้เวลาเท่าไหร่นะครับนะวิธีทำนะครับก็ไปดูของท่านนะครับ นะครูสวัสดิ์พาทำนะครับโอเคนะ ส่วน อืมบางคนก็บอกว่าอันนั้นไม่มีอันนี้ไม่มีนะครับถามผมว่าต้องใช้สูตรดินดินอะไรบ้างนะครับ สูตรดินอะไรบ้าง ผมต้องถามกลับนะครับว่าในพื้นที่ของท่านนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ นะถ้าผมบอกเอาของผมเลยนะครับท่านก็หาไม่ได้นะครับเพราะว่าใบก้านปูของผมนะฮะผมที่ผมเคยทำ ทำคลิปนะครับทำคลิปออกมานะครับ ใบก้านปูผมนะผมต้องวิ่งไปซื้อที่สุพรรณนะครับ <laughs> เออนะผมวิ่งไปซื้อที่สุพรรณเลยนะครับซื้อมาเก็บไว้นะครับเออผมก็ลงทุนขนาดนั้นนะครับใบก้ามปูนะฮะเอามาเก็บไว้นะครับ เออส่วนกาบมะพร้าวนะครับผมก็ซื้อราชบุรีนะครับเออ เออแล้วของท่านนะครับมีในพื้นที่ของท่านมีอะไรบ้างถ้าไม่มีถ้าท่านอยากสะดวกนะครับก็ซื้อ ดินถุงนะครับข้างทางนะครับ แนะนำเปิดเอ่อถ้าเขามีโชว์นะครับดินถุงที่เขามี เอ่อเขาเปิดโชว์หน้าถุงไว้ท่านก็ลองจับดูสักนิดนึงเออมันโล่งมันโปร่งดีไหมถ้ามีแต่แกลบดำนะครับ อ่าถ้ามีแต่แกลบดำๆแบบนั้นนะครับก็ไม่ไม่ควรนะครับอ่าแกลบดำๆมันจะอุ้มน้ำเกินไปนะครับเหมาะสำหรับพืชปลูกนะครับ พืชผักสวนครัวนะครับแบบนั้นนะครับ ส่วน ดินปลูกที่ดีนะครับผู้คนที่จะระบายน้ำได้ดีเหมาะสำหรับชวนชมนะครับท่านก็ลองดูนะครับเขาบอกว่าดินหมักใบก้ามปูท่านก็ลองดูซิมันมีใบก้ามปูมากน้อยเพียงไหนนะครับ ผมว่ามันก็มีแต่ดินอะไรแข็งๆมากกว่านะครับก็ลองดูนะครับถ้ามีแต่ดินหมักใบก้ามปูท่านก็ถามซื้อกาบมะพร้าวมาด้วยนะครับ กาบมะพร้าวมีกาบมะพร้าวไหมนะครับเพราะว่าดูรู้สึกว่ามันไม่โป่งมันไม่โล่งเราก็เอาดินเอาดินเอาดินถุงนะครับมาผสมมาผสมกับกาบมะพร้าวนะครับอ่าแล้วก็ กะดูชั่งดูนะครับเออมันเป็นสูตรดินสูตรดินเนี่ยไม่ไม่ตายตัวนะครับนะบางครั้งเนี่ยถึงผมผสมอย่างเงี้ยนะครับผสมเท่ากันอย่างเงี้ยนะครับเอาไปใส่กระถางนู้นใส่กระถางนี้นะครับ พืชนะครับพอใส่กระถางพอใส่กระถางนู้นเอากระถางนู้นกินดีกระถางนี้กินไม่ดีกระถางนั้นได้สารอาหารเยอะกระถางนี้ได้สารอาหารน้อยนะครับพืชก็โตไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ลองผสมดูนะครับกะเอาความโปร่ง ความโล่งนะครับอย่าให้โล่งมากนะครับอย่าให้โปร่งมากนะครับให้มีความชื้นเก็บสะสมไว้บ้างนะครับเพื่อรากเขาจะได้เดินนะครับ บางคนเนี่ยเขากลัวรากชวนชมจะเน่านะครับเขาบอกว่าบางคนเขาบอกว่ารดน้ำสองวันครั้ง โอ้โหนะครับ <laughs> รากก็ไม่เดินรากก็นิ่มนะครับเออพอรากนิ่มท่านก็มาถามนะครับวันนี้รากคนท้องนะครับเออรากชวนชมฉันนิ่มอ่ะเออจะทำยังไงอ่ะท่านนะ เออผมก็แนะนำไปนะครับว่ามันขาดน้ำไปหรือเปล่านะครับดินมันโล่งไปหรือเปล่านะครับถ้ามันโล่งไปมันก็รากมันก็กินไม่ได้นะครับอืมรากกินไม่ได้รดน้ำไหมของผมเนี่ยรดเช้าเย็นนะครับวันไหนขาดน้ำเนี่ยก็คือ เออไม่ได้นะครับอ่าเพราะว่าดินมันโล่งนะครับแล้วก็ดาดฟ้ามันร้อนนะครับมันจะแห้งเร็วนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าคงเข้าใจเนาะ ดินปลูกกับ ต้น อ่าดินการผสมดินปลูกกับปุ๋ยรองก้นนะครับคราวนี้เดี๋ยวจะมา แนะนำวิธีการปลูกนะครับอืมปลูกยังไงนะครับผม เอามาบางคนใจร้อนวัยรุ่นใจร้อน ปลูกนะครับมันไม่ยากเลยนะครับ ใส่เลยนะครับ อืม แบบนี้นะครับ นี่ อ่า แบบนี้นะครับกระถางนะครับ ต้นขนาดนี้นะครับกระถางก็ประมาณ หกนิ้วครับกระถางหกนิ้ว นี่ ออสโมโคสเออมันติเทค ลงแต่มันมันติเทคกับออสโมโคสเนี่ยลักษณะกระบวนการผลิตคล้ายๆกันนะครับแต่ออสโมโคสจะดีกว่านะครับแต่มันติเทค จะถูกกว่านะครับอ้าวเป็นอย่างนั้นนะครับใส่ไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับจืบนะ เสร็จปั๊บตัวนี้ลงนะครับ กลบนะครับ อย่างเงี้ยนะครับผมไม่ค่อยพิถีพิถันอะไรมากนะ นะ นี่ แค่นี้นะครับ หนึ่งต้นนะครับ อืมเนี่ยหนึ่งต้นนะครับเนี่ยดู แบบนี้ครับ ได้แล้วหนึ่งต้น ทำอย่างนี้จริงนะครับไม่ได้ว่า อะไรมากมายนะครับ ส่วนบางคนถามนะครับมีคำถามอีกนะครับเพราะว่า อ่า เพราะว่าบางคนก็งงอีกว่าต้องเลาะรากต้องจัดรากไหมนะครับต้องทำรากไหม เออ ต้องทำรากไหม ถ้าบางคนเขาอยากจะ เขาทำแบบไม่ได้ทำอะไรเป็นทำการส่วนตัวนะครับ ทำแบบส่วนตัวคือแบบว่าอยากจะได้รากทรงนั้นทรงนี้นะครับแต่งเขาเรียกชวนชมแบบปราณีตนะครับเอออันนั้นก็แต่งก็ได้นะครับเออแต่ท่านต้องจินตนาการให้ออกนะครับว่าท่านจะเอาทรงไหนนะครับ นะฮะแต่ถ้าท่านจินตนาการไม่ออกนะครับ ก็อย่าเพิ่งแต่งนะครับเนี่ยผมก็อย่างเงี้ยนะครับที่จริงอ่ะถ้าอยากจะอยากจะทำรากทรงสูงท่านก็ตัดแค่นี้นะครับแล้วก็เอารากเนี้ยจุ่มลงไปแค่นี้นะครับ นะจุ่มลงไปแค่นี้นะครับแล้วก็หาไม้มาค้ำยันนะครับเนี่ย มันก็จะได้ทรงสูงใช่ไหมครับเนี่ย ฮะ ตัดนี่ออกใช่ไหมครับพอตัดออกใช่ไหมครับแล้วก็จุ่มลงไปแค่นี้ครับท่านจะได้ทรงสูงแล้วนะครับ นะก็เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ของผมไม่ได้ทำทรงสูงทรงอะไรนะครับนี่ก็จุ่มลงไป เออแล้วก็ เดี๋ยวท่านก็จะถามว่าไม่ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรเลยนะครับ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอก ผมยังไม่ใส่นะครับ เพราะว่ามันจะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ กลัว อืมแต่ถ้าปุ๋ยใครมีขี้ไก่อัดเม็ด ขี้ไก่อัดเม็ดหรือว่าปุ๋ยอัดเม็ดเนี่ยใส่ได้นะครับรองก้นหลุมไปเลยนะครับ นะใส่ได้รองก้นหลุมไปเลยนะครับพวกนั้นน่ะ เออเพราะว่าเขา น่าจะผ่านกระบวนการหมักมาแล้วนะครับ เนี่ย <coughs> เนี่ยเรียบร้อยนะครับสองต้นนะครับแบบนี้นะครับ โอเคครับก็หลังจากนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการปลูก ต้นไม้แล้วนะครับ วิธีปลูกก็รู้แล้วนะครับ นะจากนี้ก็ผมจะปลูกเองนะครับอืม ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ